อันพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้านี้ พระองค์ก็ไม่ได้ปรารภถึงเรื่องอื่นใดหรอกความจริงนะ ถึงแม้ว่าพระองค์จะ ปรารภเรื่องอื่น ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้ผู้ฟังนั้นได้มากำหนดรู้แจ้งในรูปกับนามนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าพระองค์จะแสดงแต่รูปกับนาม หรือว่าขันธ์ห้านี่ โดยตรงเรื่อยไปนี่คนฟังก็เบื่อ คนผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่นั้นแทบจะไม่รู้จักเลย รูปธรรมเป็นอย่างไรนามธรรมเป็นอย่างไร แทบจะไม่รู้เลย นั่นแหละเมื่อพระองค์ได้อุปไมยอุปมาอะไร มาประกอบเข้าด้วยแล้ว ก็จึงพอรู้ได้ เป็นอย่างนั้น ก็ความจริงแล้ว ดวงจิตของคนเรานี่มันก็มาหลงอยู่กับรูปกับนามนี่ นี่แหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยมันหลงอยู่รูปกับนามนี่ก่อนอื่น เมื่อมันหลงอยู่กับรูปกับนามนี่แล้ว มันก็จึงหลง ออกไปในเรื่องอื่นนอกจากรูปกับนามอันนี้ออกไป เรียกว่า หลงไปทั่วแหละ เมื่อมันได้หลง ภายในนี้แล้วนะ แต่ถ้ามันรู้แจ้งนามกับรูปอันนี้ ตามเป็นจริงแล้วมันก็รู้แจ้งไปหมดเลย ในวัตถุ ต่างๆในโลกสันนิวาตอันเนี้ย เพราะว่ามันมีสภาวะเหมือนกันนะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายไม่ควรที่จะ เบื่อหน่ายในคำสอนของพระพุทธเจ้า ควรมาศึกษาสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ พระองค์สอนให้เรา ละความหลงความไม่รู้นี่นะ ออกจากจิตใจนี่เนี่ยถ้าพูดกันโดยตรงแล้ว ถ้าโดยลำพังแต่ตัวของตัวเองนั่น ไม่สามารถที่จะขจัดความหลงออกจากดวงใจอันนี้ได้ใจนี่หลงอยู่อย่างไรก็หลงอยู่นั่นนะไม่มีอุบายจะมาแก้ไขเลย เช่นบางคนน่ะ เมื่อได้ทำอะไรไปมันผิดหวังมาแล้วก็ เสียใจเศร้าโศกอยู่นั่นแหละ ไม่มีอุบายอะไรเลยที่จะมา ละความเศร้าโศกเสียใจ ต่างๆนั้นได้นี่ ก็ทุกข์ระทมใจอยู่อย่างนั้น บางคนก็ถึงก็ได้ฆ่าตัวตาย เพราะมันไม่มีอุบายปัญญาที่จะมาเปื้อง ความผิดหวังต่างๆในใจอันนั้นได้ ลองคิดดูเป็นอย่างนี้แหละ ความจริงนะอัตภาพร่างกายนี่นะ มันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลย บุญกรรมตกแต่งให้มา ให้ดวงจิตนี้ได้มาอาศัยอยู่ ถ้าหากว่าตามเป็นจริงแล้วนะ บุญกรรมนำดวงจิตนี่มาเกิดในรูปในนามอันนี้ มาอาศัยอยู่ในรูปในนามอันนี้ ก็เพื่อให้สร้างบุญบารมี เพื่อให้สั่งสมคุณงามความดี ให้มากขึ้นในตน ในชีวิตหนึ่งหนึ่งนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคล สร้างบุญกุศลยังไม่เต็มตราบใดแล้วก็ยังพ้นทุกข์ไปไม่ได้ตราบนั้น อันนี้มันเป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งพึงพากันเข้าใจไว้ ถ้าหากว่าไม่ต้องจำเป็นต้องสร้างบุญให้เต็ม มันก็พ้นไปได้อย่างนี้นะ มันก็จะมีใครอยู่ข้างโลกอันนี้ล่ะนั่นเนี่ย มันก็หนีจากโลกอันนี้หมดแล้วแหละ บางคนก็ทำบุญมากมายสละเงินเป็นล้านล้านก็มี แต่แล้วก็ยังพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ ดูตั้งแต่พระเวสสันดรเป็นไงล่ะ พระเวสสันดรให้ลูกให้เมียเป็นทานให้ช้างให้ม้า พระที่นั่งเป็นทาน ให้ราชรถเป็นทาน ให้เงินทองเข้าของเป็นทานอยู่ตั้ง7 วันนั่นก่อนจะออกหนีไปบวช อยู่ในเขาวงกต จนก็ถึงแผ่นดินไหวปานนั้นแหละ แล้วพระเวสสันดรก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้ชาตินั้น หมดอายุสังขารแล้วก็ยังไปเกิดอีกอยู่ แต่ว่าด้วยอำนาจบุญกุศลนั่น ก็ให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตนู่น ไม่ได้ไปต่ำแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายหมายความว่างั้น เมื่อมาถึงยุคถึงสมัย ของพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าแล้วก็จึงได้จุติ จากสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นลงมา มาเกิด กับพระนางสิริมหามายาเทวีอัคคมเหสี ของพระเจ้าสุโธทนะมหาราชครั้งนั้น เมื่อเกิดมาแล้ว ถึงเวลาเสด็จออกบวช บุญนั่นแหละ บุญกุศลที่พระองค์ทำมา มากต่อมากแล้วนั่นแหละมาดลบันดาลให้พระองค์เบื่อหน่ายในการครองราชสมบัติ มองดูอะไรก็เห็นจะเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนทั้งนั้น เป็นความสุขชั่วคราว ไม่ใช่ความสุขอันถาวรมั่นคง ความจริงปราสาทราชมณเฑียรที่พระองค์ประทับอยู่นั่น ล้วนแต่สวยสดงดงาม มีแต่ความสุขความสำราญ ไม่ทุกข์ร้อนอะไร แต่แล้ว พระปัญญาบารมีแก่กล้าเต็มที่แล้ว ก็เป็นเหตุให้พระองค์ได้มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ สุขมันก็สุขเจืออยู่ด้วยทุกข์ ไม่ใช่สุขล้วนล้วน บัดนี้พระองค์จึง นึกเสียว่าอันสุขที่ไม่เจือด้วยทุกข์นั่นคงมีแน่ แต่ถ้าเราจะมาแสวงหาความสุขอันไม่เจือด้วยทุกข์ อยู่ในพระราชวังอย่างนี้นี่คงจะไม่ได้พบแน่นอน เพราะว่ามันเกลื่อนกลอยู่ด้วยกามคุณทั้งห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ซึ่งเป็นเสมือนอย่าง เหยื่อ เกี่ยวอยู่กับเบ็ดสำหรับไปล่อปลาอยู่ในน้ำ ปลาหลงไม่เข้าใจว่ามันมีเบ็ดอยู่นั้นก็ไปงับเอา เบ็ดก็เกาะปาก ไปไม่ได้ ก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ไป อันผู้รู้ทั้งหลายผู้มีบุญหนักสักใหญ่ท่านไม่หลงเหมือนปลาหลงเหยื่อเบ็ดทีนี้ แม้จะได้ เสวยสุขสมบัติอันมโหฬารอย่างไร พระองค์ก็ยังมองเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นของอำนวยความสุขให้ชั่วคราว แต่ความทุกข์สิ มีอยู่มากมาย นี่ ทุกข์อะไรล่ะ อ้าวทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายนี่แหละ นี่เป็นทุกข์ประจำ ร่างกายสังขารอันนี้ เมื่อผู้ใดยังมาอาศัยร่างกายสังขารนี้อยู่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยความทุกข์เหล่านี้ ก็ต้องได้เผชิญกับความทุกข์เหล่านี้ ทุกรูปทุกนามไปเลย ธรรมดาผู้มีบุญมากเมื่อท่านพิจารณาอย่างนี้แล้ว ก็ทรงพิจารณาสืบต่อไปว่า ไอ้หนทางที่จะดำเนินไปสู่ความพ้น ไป จากรูปจากนามอันนี้ คงจะมีหรือไม่นอนี่นะ พระองค์ก็ดำริอย่างนี้ เมื่อเสด็จไปเที่ยวประพาสสวนอุทยาน ก็จึงไปเห็น บรรพชิตรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ในสวนอุทยานนั้น ด้วยความสงบเสงี่ยม เห็นเข้าแล้ว ก็นึกพอพระหฤทัยว่า นี่เพศบรรพชิตอย่างนี้นี่ เป็นเพศอันสงบระงับ ผู้ถือเพศอย่างนี้นี่ น่าจะได้พบทางพ้นจาก ทุกข์ดังกล่าวมานั้นได้แน่นอนเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นเอาละเราก็จะต้องถือเพศบรรพชิตนี่แหละ เมื่อเสด็จกลับพระนครแล้ว คนนอนหลับไปหมดแล้ว พระองค์ก็จึงค่อยเสด็จลงจากปราสาท พร้อมกับนายฉันนะ นั่นแหละ <coughs> นายฉันนะนั่นเป็นคนเลี้ยงม้า นั่น พาพระองค์วิ่งออกจากกรุงกบิลพัสไป สู่แม่น้ำเนรัญชลา พระองค์ก็ไปตัดพระเมารี ถือเพศเป็นบรรพชิตอยู่ระหว่าง กลางน้ำเนรัญชลานั้น เสร็จแล้วก็ทรงแสวงหาความสงบสงัด เจริญสมาธิภาวนาต่อไป แต่ก็ด้วยว่า บุญกรรมที่พระองค์ทำมาแต่ก่อนนู้น มันก็มีทั้งดีทั้งชั่วอย่างว่านั่นแหละ เอากรรมชั่วมากีดกันไว้ ไม่ให้พระองค์ได้ตรัสรู้ง่ายๆ พระองค์ก็ภาคเพียรพยายามไปอยู่งั้นแหละ จนว่า6 ปี กรรมชั่วเหล่านั้นมันจึงระงับไปได้ พอกรรมชั่วระงับไปพระองค์ก็มองเห็นทางตรัสรู้ได้โดยถูกต้องเลย เป็นทางสายกลางนั่นแหละ แล้วพระองค์บำเพ็ญไป ตามทางสายกลางนั้น ก็จึงได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ตามพระประสงค์จำนงหมาย แต่พระพุทธเจ้าบางพระองค์นะพระองค์ไม่มีกรรมไม่มีเวรอย่างว่านั้น เช่นพระศรีอริยเมตไตรนี่ เสด็จออกบวชบำเพ็ญ ภาวนาอยู่เพียงแค่7 วันเท่านั้นแหละ ก็ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามแหละ ในเมื่อพระองค์สามารถหลุดพ้นจากนามจากรูปจาก ความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ไปได้แล้วก็เป็นอันว่า พระองค์ได้ทำประโยชน์ของพระองค์สำเร็จลุล่วงไปแล้ว แล้วพระองค์ก็ได้ช่วยสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปตาม เรียกว่าตาม ภูมิ วาสนาบารมีของพระพุทธเจ้านั่นแหละ หมายความว่าพระองค์ได้ทำหน้าที่ ของความเป็นพระพุทธเจ้า อยู่45 ปี ก็เป็นอันว่าจบลง พระองค์ก็ดับขันเข้าสู่พระนิพพานไป อันการเล่าเรื่องพุทธประวัติมา สู่กันฟังนี่นะมันก็มีความหมายนะ มีความหมายว่า ผู้ฟังทั้งหลายควรจะนึกคิดว่า บุญบาปนั้นมีจริง นี่ ถ้าหากว่าบุญบาปไม่มีจริงแล้ว ชีวิตของคนเรานี่จักไม่เจริญขึ้น จักไม่เสื่อมลง เคยเกิดเป็นอย่างไรก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น เหมือนกับต้นไม้ใบหญ้านี่มันเกิดขึ้นมามันเป็นยังไงก็เป็นไปตามเรื่องมันอยู่นั้น อันนี้คนเรานี่ไม่เป็นอย่างนั้นนี่อันนี้ อ้าวชาตินี้เกิดมาทำความดีเข้าไป ชาติหน้าต่อไปก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปกว่านี้ เมื่อทำบุญกุศลความดีมากๆเข้าไป มีใจเลื่อมใสยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เราไม่นับถือ ศาสดาใดในโลกนี้เป็นที่พึ่งเลย เรานับถือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์นี่แหละ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก โดยส่วนเดียวเลยไม่มีแม่ข้อแม่อย่างอื่นใด เพราะว่าเรามองไม่เห็นเลยว่า บุคคลอื่น จะไปมีคุณวิเศษยิ่งไปกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่มี <coughs> นี่เราต้องพิจารณามองให้เห็นอย่างนี้ มันจึงทำให้ความเชื่อความเลื่อมใสของเรามั่นคงเข้าไป ไม่จืดจางไม่เบื่อหน่าย ถ้าหากว่า เพียงแต่เชื่อตามๆกันไปเฉยๆแล้วไม่หมั่นน้อมหมั่นนึก เข้าไปในใจไม่พิจารณาถึงความเป็นมาของพระรัตนตรัยนี่นะ ให้ละเอียดถี่ถ้วน จนให้มองเห็นว่าเป็นของประเสริฐล้ำเลิศจริงๆอย่างนี้นะ ถ้าไม่เห็นอย่างว่านี่นะมันก็ ความเชื่อนั้นมันก็ ไม่แน่นอนเลย ไปหน่อยหนึ่งก็เสื่อมได้มันเป็นอย่างนั้น <coughs> เพราะนั้นอย่าพากันนิ่งนอนใจ เรื่องเกี่ยวกับคุณพระรัตนตรัยนี่นะ <coughs> เราต้องดูตำรับตำราเข้าไปพุทธประวัติหมู่นั่นน่ะ แล้วธรรมะหมู่นั่น ต้องดูเข้าไปแล้วพิจารณา เมื่อดูจำได้ บางเรื่องบางตอน เกี่ยวกับ พุทธประวัติอย่างนี้นะ ก็น้อมเข้าไปคิดไปกรองพิจารณา ให้มันเห็นแจ่มแจ้งในใจของตนจริงๆว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ประเสริฐอย่างนั้นอย่างนั้น ที่พระองค์ประเสริฐอย่างนั้นเพราะอะไร ก็เพราะบุญบารมี ตัวเองก็ถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้อย่างนั้นแหละ เพราะพระองค์สร้างบุญบารมีมากกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดังนั้นพระองค์จึงทรงคุณ พิเศษอันประเสริฐนั้น กว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย อาศัยบุญกุศลนี่แหละไม่ใช่ว่า พระองค์วิเศษเองโดยไม่ต้องอาศัยบุญกุศล ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ อาศัยที่พระองค์ทำบุญกุศลมากนะ เช่นอย่างว่าให้ทานอย่างนี้พระองค์ก็ให้ทานมาก มาในสงสารคณนานับชาติไม่ถ้วนเลย บางชาติเนี่ย เกิดในตระกูลเศรษฐี ชาติที่เป็นสุเมธาดาบสนั่นนะ อันชาตินั้นไม่ยอมแต่งงานเลย เลี้ยงพ่อแม่ไป เมื่อพ่อแม่หมดอายุสังขารไปแล้ว ท่านก็สละสมบัติเข้าของเงินทองเหล่านั้น ให้เป็นทานแก่คนทั้งหลาย หมดแล้วก็หนีเข้าป่าไปบวชเป็นพระฤาษี จนได้บรรลุ อภิญญาห้า เหาะเหินเดินอากาศได้ชาตินั้นแหละ ชาตินั้นแหละที่ได้รับรัฐพยากรณ์ จากพระพุทธเจ้าวิปัสสี ว่ายังตั้งแต่นี้ไปอีก91 กัปนู่นนะ สุเมธาดาบสฤาษีนี่จะได้ตรัสรู้เป็นผู้เจ้าทรงพระนามว่าพระสมณะโคดมบรมครู ชื่อที่พระบิดาหรือว่า นักบวชตั้งให้นั้นว่าสิทธัตถราชกุมาร แต่ชื่อ โคตรวงแล้วก็เรียกว่า พระสมณะโคดม เพราะว่าพระองค์เป็นโคตมะโคตร นั่นแหละ ก็คิดดูสิ เมื่อได้เป็นฤาษีถึงเหาะเหินเดินอากาศได้อยู่พระนั้นนะ ยังต้องสร้างบารมีไปอีกถึง91 กัป กลัวว่าบารมีนั้นจะเต็ม บริบูรณ์จะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงคุณอันประเสริฐ เหนือมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นเนี่ย เราพากันพิจารณาดูแล้วให้เกิดความอัศจรรย์ใจความเลื่อมใสอันใดมันก็จะบังเกิดขึ้นในใจ เป็นอย่างนั้นอย่าสักแต่ว่า นับถือไปตามธรรมดาธรรมเนียมเฉยๆว่าเราเกิดมาเป็นคนไทย ก็ต้องนับถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็กราบกราบไหว้ไหว้กันไปตามธรรมดา แล้วมองไม่เห็น สิ่งที่เรานับถือนั้นว่าประเสริฐล้ำเลิศอย่างไร ก็มองไม่เห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ มันก็จะได้อานิสงส์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นการนับถือ ไม่ได้อานิสงส์มาก ให้พากันเข้าใจ เมื่อลงได้นับถือแล้ว ก็ต้องให้มันได้ผลมากจริงๆสิ เหมือนอย่างเราทำการทำงานอะไรนี่ ทำนาทำสวนหรือทำการค้าขาย หาเงินหาทองอะไรใครๆทำอะไรก็อยากให้ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่ามุ่งว่าทำ ไปแล้วต้องการให้มันได้ผลนิดหน่อยอย่างนี้ไม่มี ผู้ใดทำอะไรลงไปแล้วต้องการให้ได้ผลเต็มที่เลย ทำน้อยก็ให้ได้ผลตามน้อยทำมากให้ได้ผลตามมาก นี่แต่ทำงานในทาง โลกนะมันก็ยังมุ่ง หวังผลอย่างนั้น มันจึงมีกำลังใจทำนั่นแหละ ยังเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนนักเรียนอย่างนี้นะ เป็นครูนั้นก็ย่อมมีความหวังอยู่สองอย่าง หวังอย่างหนึ่งนั้นหวังช่วยชาติ หวังอบรมแนะนำสั่งสอนกุลบุตรที่เกิดมาในภายหลัง ให้เขารู้จักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ช่วยกันให้เขามีวิชาความรู้ ช่วยกันรักษาเอกราชของประเทศชาติไว้ สืบต่อกันไป อันนี้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองก็เพื่อการเลี้ยงชีพ แม้ใครจะมีการงานมีหน้าที่อะไรอยู่ มันก็ต้องเอาปากเอาท้องเนี่ยไปด้วยไปไหนก็ตามอยู่ไหนก็ช่าง จะเป็น เจ้านายเจ้าใหญ่นายโต เป็นใครๆก็ตามแหละ มันก็ต้องเอาปากเอาท้องไปด้วย ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพราะฉะนั้นทำงานอะไรลงไปแล้ว มันก็หวังให้ได้ปัจจัยสี่นั่นแหละมาบำรุงอัตภาพร่างกายอันนี้ อันนี้ก็เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งเหมือนกันนะ ดังนั้นคนเกียจคร้าน ทำการงานเกียจคร้านศึกษาเรียนวิชาความรู้อย่างนี้ มันก็ไม่ได้ปัจจัยสี่นั้นมาบำรุงอัตภาพร่างกายนี่ ให้สมมาพาควร อดอดอิ่มอิ่มไปอย่างนั้นแหละคนไม่มีปัญญาคนขี้เกียจขี้คร้านทำการงาน คนไม่สำรวมตน ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี อย่างเช่นบุคคลเป็นคนใจ เลาะแหละเหลวไหลโกรธง่าย อย่างนี้นะ ใครตำหนิตีเตียนนิดหน่อยก็โกรธ ด่าว่าเสียดสีเขาอย่างรุนแรง อย่างนี้มันก็มีแต่คนรังเกียจแหละผู้ใดมีนิสัยแบบนั้นนะ ย่อมหาความเจริญได้ยากเต็มทีใครก็ไม่อยากคบหาสมาคมเลย ถ้าผู้ใดนั่น ฝึกใจของตนให้หนักแน่น ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี ไม่หวั่นไหวต่อคำด่าว่าเสียดสีคำนินทาว่าร้ายต่างๆมื้อนี้นะอดทนได้ รักษากิริยามารยาทให้เป็นปกติไปได้ ในเวลาที่ ถูกเขานินทาว่าร้ายต่างๆ ตนก็ อดกั้นทนทานภายในจิตใจไว้ได้ เมื่อมันอดได้แล้วทางภายในใจได้แล้วมัน กิริยาทางกายวาจามันก็สงบเสงี่ยมอยู่ตามเดิม มันก็ไม่แสดงออกซึ่งความชั่วต่างๆออกมาทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่มีความอดทนเช่นนั้นน่ะ ท่านจึงกล่าวว่าเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นั่นแหละใคร อยากจะให้คนเขายกย่องสรรเสริญรักใคร่เอ็นดูนะ ต้องฝึกใจของตนให้หนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในขันติธรรมดังกล่าวมา เรียกว่าฝึกใจเป็นสมาธินั่นแหละ ถ้าฝึกใจให้เป็นสมาธิได้แล้ว ก็หมายความว่าผู้เป็นผู้มีขันติธรรมพร้อมกันไปนั่นแหละ ผู้ใดขาดความอดทนแล้ว ผู้นั้นจะทำใจให้เป็นสมาธิไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปลืมขันติธรรมนี่นะ ขันติโสรจะความสงบเสงี่ยม ผู้มีความอดกั้นทนทานแล้วนี่ก็ย่อมเป็นคนสงบเสงี่ยม ไม่มีกิริยาหยาบโลนต่างๆนานา มันเป็นคู่กันนะเนี่ย และผู้มีใจสงบระงับก็เพราะมีความอดทน สู้กับอำนาจของกิเลสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจ เมื่อสู้กันอดกั้นทนทานไม่หวั่นไหวไปตามมัน มันก็ดับไปกิเลสเหล่านั้นนะ มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ดับ มันก็ไม่ดับหมดไปจริงๆหรอกแต่ว่ามันอ่อนกำลังลง มันไม่มีกำลังที่จะมาครอบงำจิตใจได้ นั่นแหละเพราะเราไม่ยึดถือเอามันนี่ เราไม่หวั่นไหวไปตามมันมันจะแสดงอำนาจยังไงยังไงมา รบกวนจิตใจ เพื่อให้ใจนี้มันฟุ้งไปตามอารมณ์ต่างๆนั้นเราไม่ไปอย่างนี้นะ เราอดกั้นไม่ไปตามมัน พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะนี่ เพ่ง อยู่ภายในนี่เพ่งอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก อดกั้นเข้าไปมันจะยากลำบากเลยก็สู้ สู้ไปสู้มากิเลสสู้เราไม่ได้มันก็อ่อนกำลังลงก็สงบลงไป ใจเราก็สงบลงพร้อมกันแบบนี้นะนั่นแหละ ก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ความรู้ความฉลาด <coughs> อันหมู่นี้นะคุณธรรมหมู่นี้แหละ เป็นหน้าที่ของเรา ที่เกิดมาในโลกนี้เราจะต้องบำเพ็ญ คุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ให้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็พ้นทุกข์ไม่ได้จริงๆ พ้นทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่เป็นไงอะไม่ได้ละ คนขาดความอดทนแล้ว มันก็ต้องไปทำบาปนั่นแหละเอาไปเอามานะนั่นแหละ ขาดความอดทนแล้วมันก็ตัณหาความอยากอะไรมันก็ ครอบงำจิตใจขึ้น ก็ให้ใจเนี่ยมันอยากได้อะไรต่ออะไร มากมายก่ายกอง เมื่อมันมีความอยากมากเข้าไปอย่างนั้นแล้วไปแสวงหาสิ่งที่ต้องการนั้น รู้ว่ามันเป็นบาปอยู่มันก็ยอมบัดนี้นะ เพราะมันอยากได้หลายเหลือเกินนะ บาปก็ยอมแล้วทำยังไงได้เราอยากได้นี่ หมู่นี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ผู้หญิงมีผัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย เอาไปเห็นชายอื่นไปรักกับชายอื่นเข้าไป แล้วก็ไปติดตามชายอื่นนู้นไปทิ้งลูกกับผัวไว้ข้างหลัง เอาบาปก็ช่างมัน บาปก็ยอมบาป เพราะมันรักมันชอบ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังแม่เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะ เหมือนกัน เมื่อปล่อยให้ความอยากท่วมท้นหัวใจเข้ามาแล้ว มันจะไปตกนรกกี่หลุมมันก็ยอม นี่โทษที่บุคคลไม่ฝึกฝนจิตใจนะ ไม่อดไม่ทนต่อความชั่วร้ายต่างๆในที่สุดมันก็ไปทำให้ไปสร้างบาปทำบาปนั่นแหละ ตายแล้วก็ไปสู่นรกอบายภูมินะ ไม่ไปไหนแล้ว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะ ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ให้พึ่งพากันสนใจ ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ แล้วน้อมมาวินิจฉัยพิจารณา ตามที่แนะนำสั่งสอนนี่แหละ ให้รู้จัก ความหมายแห่งพระธรรมนั้นๆ ความหมายในทางปฏิบัตินะ เมื่อรู้จักความหมายทางปฏิบัติก็ลงมือปฏิบัติเช่นยกตัวอย่างว่าเรารู้แนวทางการทำใจสงบเป็นสมาธิอย่างนี้นะ เมื่อรู้แล้วอย่างนี้ก็ลงมือทำไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าใจเนี่ยมันจะสงบลง ไม่ท้อไม่ถอยอย่างนี้นะ นี่แหละเป็นหัวข้อธรรมะที่แนะนำตักเตือนในวันนี้ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้